กัน <coughs> ปึ๊บอ้าว ดึงกลับนิดนึง เห็นไหมฮะ ถึงจะสึกขนาดไหนก็ช่างแต่ดูโลหะคืออะไรเพื่อนๆยุบย่นหดเหี่ยวดูดิ นี่เขาเรียกสึกต้องสึกหมดเห็นไหม ด้านหน้าด้านข้างเอยโลหะมันต้องไปหมดถูกไหมเนี่ยดูดิเป็นแท่งเลยนะเนี่ย ดูสังกติดิยังอยู่เลยนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูดูดิ ดูโลหะแบบเนี้ยดูดิ ดูพศ2469ดูเลข6กับเลข9ดูเลข4เพื่อนๆโอ้โห เนี่ย เห็นไหมพระโลหะเป็นยังไงมันจะนุ่มตาเนียนตาเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันจะนุ่มตาเนียนตานะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้ดูด้านนี้ก่อนเอาดูขอบให้ดูขอบมันก่อนเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะฮะธรรมชาติอ่ะเขาไปหมดนะไม่ใช่ว่าพี่ไปก่อนเดี๋ยวน้องตามไปมันไม่มีหรอกเห็นไหม เห็นไหมด้านหน้าด้านข้างด้านหลังต้องเหมือนกันหมดถูกไหมล่ะไม่ใช่ด้านหน้าเก่าด้านหลังเก่ามองขอบข้างแข็งปุ๊บไม่ใช่ที่ไหนล่ะก็เหมือนที่บอกเอาตัวอย่างมาให้ดูแหละนะผมไม่ชอบแบบนั้นเห็นไหมเนี่ย เขาจะสึกแบบไหนเขาก็เป็นแท่งเห็นไหมเนี่ยดูนี่เนี่ย พาราแบบนี้พี่ๆเพื่อนเลยหาที่ไหนได้เนี่ย หลุดไปหายพวกนั้นนะ ผมว่าอย่างต่ำก็นู่นแหละ เราไปให้ คนเช่านะอย่างน้อยก็ ไม่สองก็สามอ่ะผมบอกเลยนะ ไม่ใช่สองสามใบเท้านะ หายพวกนั้นนะเพราะอะไรไหม มันคือพระแท้ไงนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวซูมดูกันนะ ปึ๊บดูดิ ที่ให้ดูคือรายการเสื่อมของโลหะเห็นไหมดูดิ เขาจะเสื่อมจะสึกขนาดไหนช่างพี่เพื่อน แต่เขาจะเป็นแท่งเลยนะ เพราะโลหะเป็นโลหะหล่อนะเห็นไหมขอเบ็ดด้วยเห็นไหม ขอเบ็ดนะเนี่ย นะฮะพยายามดูกันนิดนึงดูอะไรดูธรรมชาติเป็นหลักนะทุกอย่างบนโลกนี้คือกฎไตรลักษณ์เพื่อนๆนะจำไว้เห็นไหมเนี่ยสึกขนาดไหนเขายังมีแกนเขาเยอะเห็นไหมนะ จำไว้นะฮะ